สบายดีสบายดีมื้อนี้ Maekeo สิมาเฮ็ดเอาะปลาแดกบ้านๆให้เบิ่งเนาะสิมาเอาผักบัวผักบัวอยู่ไหนนี่แหละผักบัวก็งามงามกินนำก็บ่ทันเนาะสิมาตัดเอาซะมันหลายโพดตัดเอาแต่ใบมันเนาะมันหลายหลายมันกินนำบ่ทันสิตัดเอาใบมันไปใส่เอาะปลาแดกเนาะแล้วก็มีใบอ่าหอมเปเนาะใส่เอาะปลาแดกใส่เอาะปลาแดกจะมีแต่เครื่องปรุงหอมเปกอะพอแล้วนี่สิไปใส่เอาะปลาแดกเนาะได้เท่านี้แหละสิไปใส่เอาะปลาแดกก่อนโอเคไปติดตามนำกันเลยเด้อโอเคมื้อนี้ Maekeo สิมาเฮ็ดเอาะปลาแดกให้เบิ่งเนาะเอาะปลาแดกเครื่องประกอบมันมีหยังแดก็มีปลาแดกเนาะปลาแดกที่ว่าเป็นโตนี่แหละเอาแต่โตมันใส่น้ำมันบ่ใส่ก็ได้เนาะแล้วก็สิมีหอมอ่าบัวแห้งสิมีข่าเนาะสิมีซีไข่สิมีมะเผ็ดแล้วก็สิมีใบขี้หูดแล้วก็มีมะเผ็ดจีจีแล้วเนาะเฮาสิมาจีกใส่ตัวนี้มันไข่คันถ้ามีไข่เป็ดก็ก็ใส่เนาะคันถ้าบ่มีไข่เป็ดก็ใส่ไข่ไก่ก็ได้แล้ว Maekeo สิบ่ใส่ซี้นหมูเฮ็ดเฮ็ดออกแบบบ้านๆเนาะออกแบบบ้านๆแท้ๆนี่แหละทำอิฐเฮาก็ต้องมาคั่วปลาแดกนี่ก่อนเนาะใส่หลายก็ย้านเค็มตัวนี้สิบ่ใส่จังมันสิเค็มเฮ็ดให้มันหอมๆเนาะเราต้องคั่วให้มันเฮ็ดหอมๆแล้วเราจังเอาน้ำมาใส่มันหอมมันสิหอมขึ้นในปลาแดกนี่เราเอาเอารสชาติมันเอากลิ่นมันนะกลิ่นมันให้มันหอมคั่วจนว่าให้มันหอมขึ้นเนาะมันสินัวกับปลานี่แหละปลานี่เราสิบ่เอาน้ำมาใส่เราสิเอาน้ำมาใส่บัดนี้เอาน้ำมาใส่ น้ำมาใส่แล้วเราสิต้มปะไว้ให้จนปลาเปื่อยเนาะ ต้มปลาแดกเปื่อยเนาะ เปื่อยแล้วเราก็สิมาตองเอาแต่น้ำมันบัดนี้ ก็สิได้น้ำนัวอยู่นี่ แล้วเราก็สิมาตองเอาแต่น้ำมันเนาะ อันนี้แถวเวียงจันทน์เพิ่นสิเคยเฮ็ดกินอยู่บ่ แต่ว่าแถวเมืองหลวงนี่ที่เฮ็ดออกปลาแดกแบบนี้เนาะ แบบบ้านๆบ้านที่สุดแหละอันนี้สิบ่ใส่ซีนใส่เยื่อหยังเนาะ เราก็สิตองมัน ตองเอาแต่อันน่ะน้ำมันนี้เนาะ เยื่อมันก็สิเอาทิ้ง นี่เราก็สิเอาน้ำมันมาใส่เนาะ คั่วเครื่องให้มันหอม น้ำมันพืช น้ำมันหยังก็ได้ เพราะว่าเราบ่ใส่ซีนเด้ เฮ็ดแบบบ้านๆที่สุด มีอันน่ะปลาแดกแล้วมีก็เครื่องอยู่ในผัก ส่วนครัวผักแล้วก็มาเฮ็ดได้เลยเนาะ ก็สิเอาอันน่ะข่าลงเนาะ อันนี้ข่า พริกไทย แล้วก็
หอม
หอมบัวแดง หอมแห้งหั่นนะ โดยก็สิใส่กัน แล้วก็สิมีมักเผ็ดเนาะ มักเผ็ดตัวนี้เป็นมักเผ็ดที่ว่าเราบ่ให้มันเผ็ดหลายปานใดแล้วเราสิจีกมักเผ็ดใส่อีก ผัก อ่า หยังขี้หูดนี่เราสิเอาใส่สุดท้ายหมู่เนาะ เราก็สิมาคั่วตัวนี้ให้มันหอมเนาะ มาคั่วเครื่องตัวนี้ให้มันหอม คั่วมีแต่เครื่องเทศทั้งมวลนี่นะ กินเพื่อสุขภาพเป็นได้สุขภาพล้วนๆเลยนะ ของอาหารที่ว่าบ้านๆเฮานี่แหละ ผู้ใดก็เฮ็ดกินได้เนาะ มีปลาแดกอยู่เฮือนแล้วก็มีหอมจังซี่เฮ็ดกินก็ได้ คันถ้าผู้ใดอยากใส่ อ่า สามชั้นบ่หรือว่าซี้นหมูเป็นก้อนก็ได้สักฝักใส่หน่อยนึงเนาะ อันนี้เฮาสิบ่ใส่ซี้นหมู อันเฮ็ดแบบบ้านๆที่สุดเลย อืม มันหอมแล้วเนาะ หอมแล้วเราก็สิทอกน้ำปลาแดกตัวนี้ลงบัดนี้ มันก็สิหอม คันว่าเราจังซีมลองเบิ่งก่อนบ่ท่าใส่มีหยังเนาะ คันอยากใส่ก็มีแต่เอาน้ำตาลตัดน้อยนึง คันอยากใส่แป้งนัวก็เอาแป้งนัวใส่ คันบ่อยากใส่หยังก็ตัดน้ำตาลแล้วก็แล้ว ใส่แป้งนัวน้อยนึงก็ได้ เราก็สิต้มให้มันฟดก่อน เครื่องเทศมันสุกหมดแล้วเราก็สิเอาไข่ใส่เนาะ ใส่แล้วบ่ท่าคนเทื่อ แก้วสิใส่ไข่หลายเด้อบ่ท่าคนเทื่อเนาะ ใส่ไปโลด ออกไข่ใส่ออกออกปลาแดกใส่ไข่เนาะอันนี้เนาะ สิบ่ใส่ซีน โดย ใส่หลายๆโลดก็ได้ Maekeo Saycocie หน่วยคือสิบ่พอดอก เพราะว่าสิได้แบ่งไปวัดนำเด้ก็สิใส่ใส่อีกตึม สิใส่แปดหน่วยนำให้มันได้หลายให้มันได้แบ่งไปวัดนำ ใส่แล้วเราก็สิคนเนาะ บ่ให้มันแตกบ่ให้มันแตกเป็นมุนๆหลายเนาะ เราสิคนให้มันเป็น แตกน้อยหนึ่ง ก็สิปล่อยให้มันฟด <coughs> เราสิบ่คนหลายคนพอประมาณนี้แหละ บ่ให้มันแตกแบบมุนๆนะให้มันเป็น มันขึ้น มันเป็นฟืนไข่ขึ้นเนาะไข่สิสุกแล้วนี่ เป็นออกปลาแดกใส่ไข่ สุกแล้วเอาปลาแดกเฮาเอาปลาแดกใส่ไข่นะ กินกับผักลวกผักที่แซ่บเลยแหละ แต่ออกสีเค็มๆนิดนึงจังบ่เปลืองเนาะ <laughs> มาแล้วแล้วเฮาจะเอาไปขี้หูดใส่บัดนี้ ขี้หูดใส่สุกแล้วเด้ไข่บึดเดียวมันก็สุก ขี้หูดใส่ <coughs> มักเผ็ดตัวนี้แม่นมักเผ็ดเฮาจีเนาะเฮาสิมาจีกใส่ จีกใส่จังซี่แหละ มันสิงามเป็นสีสัน มือแม่แก้วล้างแล้วเด้อ แก้วสิซาซีมเบิ่งว่า มันเป็นรสชาติไหนได้เฮาสิเติมหยังอีกเติมเด้ เอาหอมมาใส่บัดนี้ ตัวนี้มันฮากหอมปลอมนะ เฮาสิเอาฮากหอมปลอมใส่นำบิดใส่ก็ได้ ให้มันหอม แล้วก็ ผักบัวหอมปีหมกใส่ เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ เป็นอันแล้วเนาะเอาปลาแดกเฮาแม่แก้วสิซีมเบิ่งก่อนเด้อว่ามันสิเค็มหลายเค็มน้อย สิชิมลองเบิ่ง อืม ก็พอดีเนาะ ตัวนี้มันเฮาใส่ปลาแดกกะเฮาใส่แป้งนัวอีกหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะเพื่อ เพื่อให้มันแซ่บหั้นนะเพราะว่าปลาแดกมันมีแต่ปลาแดกเด้ เฮาเสียแป้งนัวใส่หน่อยหนึ่งเนาะ แต่เท่านี้ก็ได้ละแป้งนัว เพื่อตัด
บ่วงช้อนชาเนาะ
นะครึ่งบวง แล้วละวันนี้เราก็มาตักมัน เนาะ เปาะปลาแดกอันนี้ของกินบ้านบ้านเนาะผู้ใดก็เฮ็ดได้บ่มีซีนบ่มีหยังมีแต่ไข่ก็มาเฮ็ดกินได้เนาะไปไร่ไปนาไปหัวไปสวน โดยอันนี้สิ สิตักไว้วัด อาหารบ้านๆอันนี้แต่ว่าคุณภาพดี <laughs> โดยแล้วละ ตักให้มันหมดซะ น้ำอุ่นมากินข้าวนำกันมื้อนี้นะ โอเคมากินข้าวนำกัน มือกะล้างเด้อเด้อมือกะล้างเรียบร้อยละ กินออกปลาแดกเนาะออกปลาแดกบ้านๆแบบพื้นบ้านพื้นเมืองแหละ แต่ว่าเครื่องเคียงนี่กินเครื่องเคียงนี่ก็อิ่มแล้วเนาะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกะปนกันเนาะมีข้าวย้อยเด้ข้าวใหม่เด้เพราะวันนึงแล้วมันปนกันหลายอัน
แต่ว่าแซ่บ
แซ่บเรียกว่าแซ่บเนาะ สิข้อกินหยังก่อนเนี่ย ข้อกินเห็ดก่อนเนาะนึ่งเห็ด
หนึ่งเห็ด
อืมนึ่งเห็ด เครื่องเคียงหลาย ตักออกปลาแดกปลาแดกนี่บ่เปลืองไหมยังมัน ที่เค็มๆเดี๋ยวนิดนึง มีมะเผ็ดมะเผ็ดจีจี้ สิจำอยู่บ้านนอกบ้านนาไปไฮ่ไปนาไปหัวไปสวนหรือว่าบ่มีหยังกินเฮาสิเฮ็ดแบบนี้นะ มากินแก้วสิกินมันก็มี จืนปลา จืนซีนแล้วก็มีไส้อั่วเลือดนะ เอาซีมมึงดูแซ่บบ่นี่หิวข้าวละจักโมงแล้วนี่ หึ มากินนำกันเด้อ หึสิบสองโมงอ่ะ อันนี้หน่อไม้ขม หน่อไม้ขมแต่ว่าว่านยามนี่นะ หึ แซ่บแซ่บ
มาเด้อกินข้าวนำแม่แก้ว
มากินข้าวนำแม่แก้วเด้อ
มีกับผัก
ออกปลาแดกนี่มันสิถือกับมักปีเนาะกินกับมักปีที่เข้ากันดีออกปลาแดกนี่ อืมปวดแว่นตาก่อน จำเอามันเค็ม <laughs> ยักเค็มได้นิดหนึ่ง กินกับมักปีมันที่เข้ากันดีเนาะ กับมะแข้งจี กินจากเทือแต่ไม่เท่าเห็ดได้กินแต่อย่างน้อยอยู่บ้านผู้แหละอันนี้นะ ดนๆได้มากินเทือหนึ่งผู้ได้ยักเห็ดกินก็เห็ดได้เด้อ มี ดอกแคลวกเนาะดอกแคคม เครื่องเคียงที่มีหลายเลย เฮ็ด มา แซ่บ กินผู้เดียวไม่เท่ากับอิ่มนะ อ่ะเด้อผู้ได้ยากนำ นี่ก็จืนปลาเนาะตัดเป็นตอนน้อยๆจืนปลา มากินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วก็สิบายมาคออีกตึม อันนี้จืนปลาตัวใหญ่เมื่อวาน ไปซื้อปลานิลตัวหนึ่ง สามกิโลคนนี้ตัวใหญ่ แต่แม่แก้วบ่เอาตัวเป็นนะตัวมันห้าก็ตายมามา แล้วก็ซื้อ <laughs> แซ่บ กินแต่เครื่องเคียงนี่ก็อิ่มละ จำเอา เบิ่ง Maekeo กินจะสู้กลืนน้ำลายนะ Maekeo เด้อ กินกำลังแซ่บ หิวข้าวได้เนาะพอดีสิบสองโมงมาแต่งกินแล้วล่ะค่ะกินเลย ใส่มือนี่แหละ มื้ออื่นน้อยก็หวานหวาน ช่วงนี้โลสิบห้าพัน อื้อน้อย แซ่บ หน่อไม้เนี่ยหวานหวานหน่อคมผักหวาน กินกับแจ่วข่าเนาะแล้วกินกับออกปลาแดกกัน ทึกกัน เนาะหน่อคมนี้คันฝนทึกแล้วมันคมคันบ่มีฝนทึกแล้วมันหวานอยู่เนาะหน่อนี่ กินกรอบกรอบมันก็แซ่บ กินกับออกปลาแดกซีเมนกันแล้วก็มีมะแข้งเนาะ มะแข้งนี่ต้องไปเผาไฟ กินกับออกปลาแดกนี่มะแข้งฟ้าอันนี้นะ อันนี้แม่นอ่า อ่าดอกแคเนาะ นี่บักอึบรอกโคลีก็เป็นดอกน้อยๆสิแหละมันหมอสิหมดแล้วเนาะเขาเจ้าอันน่ะส่วนเขาเจ้าหมอสิโลละ แล้วก็มีเห็ดมีแครอท มีผักกาดส้มเนาะกาดส้มก็ใหม่ๆยามนี้โลนึงถึกสามโลสิบพันกาดส้มนี่ กินแล้วสิบายมะคอก่อนเด้อ สิบายมะคอ เขา ในหนึ่งเนาะ บายมะคอ ลมที่ โอ้ ขอบายมะคอก่อนเด้อวิธีบายมะคอเฮ็ดได้ได้ โอ้ ก็เจ้าแช่เกลือมาละ สิบายมะคอเบิ่งเพิ่นเคยกินแต่มะคอ คอมะคอตางูอันนี้เนาะ วิธีปอกมะคอก็บ่ได้ยากนี่ เฮ็ดง่ายๆ บ่ต้องไปปอกให้มันอันนั้นเนาะ เฮ็ดสิแล้วก็วิธีเอาออกกันนี่เอาก้นบ่วงนี่ มันสิออกเลย ก้นบ่วงเสียบ เสียบแล้วก็ขวัดออก เอาบ่วงเสียบ ปอกมะคอปอกง่ายๆนะ ปุท้อเอามีดไปปอก นี่ก็ได้ ที่เอาตัวนี้ปอกออก ที่ออกจับเลย มะคอตางูมันมันเบิ่งนี่ก็หัวมันมัน
หวาน
นี่เอาสิจิ้มสิมันสิออกเลยเนาะ บ่วงนี่ จิ้มสิมันสิออกเลยบ่ถ้าเอามีดไปปอก จิ้มขวัดสิมันสิออกเลยเนาะนี่ วิธีปอกมะคอง่ายๆวิธีกินมะคอปอกมะคอสิปอกง่ายเลยเนี่ย แกสิบายสามหน่วย นี่มันกระคมเลยได้มีดนี่ สิจกใส่นี่ขวัด ไม่เท่าหมักได้เกี่ยวกับหมัก มะคอนี่อ่ะอี กันผู้ได้หมักเกลือก็เอาเกลือใส่นะ พอหมักเกลือก็สิโกมสิแหละ
กลม
โกมโกมห้องโกมนะ กินข้าวอิ่มมากินบายมะคอก็เป็นผู้เฒ่าเลยได้นี่ <laughs> อืม แต่ว่าน เวลาเขาจะจมเขาจะเสียเอาเกลือใส่นิดนึงแต่ว่าว่านมันมะคอนี่นะ กินข้าวกับมะคอกินเจนี่ก็กินข้าวกับมะคอกับอิ่มเนาะ แซ่บ ถ้าเคยกินเนี่ยอยู่ต่างประเทศก็มีเนาะ ขอน้อยลูกเศร้าไปซื้อมากินครับ
บายเข่าฮ้อนฮ้อน
อืมใบข้าวฮ้อนๆ อิ่มแน่นเลยล่ะข้าวบานมะคอ สี่คำ เอาอีกใส่อีกหน่อยหนึ่งก่อน <laughs> คำใหญ่หมักได้หมักมะคอได้เนาะ เวลากินหมักมะคอใส่ได้ได้ แซ่บ บางคนกินทั้งเปลือกกินทั้งเปลือกไม่แก้วบ่หมักหมักกินแต่ไหนมันเนาะ อืมคำใหญ่ สุกลืนน้ำลายน้ำเด้อบ่ได้บ่ได้กินหัน กลม สี่กลม อืม ข้าวอิ่มแล้วเนาะบัดนี้ก็กินกาแฟเนาะมันยังประมาณสิบสองโมงปลายกินได้แต่ว่ากายเที่ยงเที่ยงไปแล้ว Maekeo ก็สิบ่กินมันสินอนบ่หลับเนาะอ่ากาแฟน้องสาวมันสิมีสมุนไพรหลายชนิดเนาะมีถั่วข้าวมีอีหยังอีหยังนี่แหละหลายชนิดมีเห็ดลิ้นจือใส่ยาหวานสบู่น้ำฝนนี่ก็ได้ขายดีแม่นบ่
โดยได้ขายดี แต่ว่าบางคนบ่ฮู้ว่าสิสั่งจั่งใดแม่นสามารถคอมเมนต์ก้องโพสต์ตัวนี้ได้เลยเนาะว่าอยากได้สบู่แล้วก็คอมเมนต์เบอร์โทรตัวเองไว้ เดี๋ยวน้ำฝนติดต่อหาเนาะ
โดยให้น้ำฝนติดต่อหาเนาะ Maekeo ก็บ่ฮู้เรื่องนำน้ำฝนเพราะว่าน้ำฝนเป็นผู้ขาย <laughs> ซอยน้ำฝนขายให้ได้เงิน
โดยเพราะว่าใช้ดีอีหลี
แล้วก็อันนี้ โดยแล้วก็อันนี้ก็มีของล้านเศร้าเนาะนางคานคุณคำอยู่ซกปะล่วงพุ่นแหละ Maekeo ซื้อน้ำเพิ่นมาตักบาตรเนาะซื้อมาใส่ใส่บาตรครูบาใหญ่นามเซาหั่นนะก็แซ่บเพิ่นซื้อมาเป็นกิโลแล้วเพิ่นมาให้ท่งค่ายท่งหนึ่งแปดพันกีบเนาะเพิ่นขายอยากได้และถามติดต่อน้ำฝนเนาะน้ำฝนสิเอาเบอร์ให้เด้อ Maekeo ก็บ่จื้อเบอร์เพิ่นเด้อโฆษณาให้ลูกให้หลานให้มีรายได้เนาะช่วงโควิดก็สิกินประมาณนี้แหละมันใส่หญ้าหว่านเนาะกินง่ายอันนี้นะมันสิบ่มีน้ำตาลบ่สิมีแม่หยังกินอันนี้แล้วแล้วจักหน่อย Maekeo ก็สิกินยากินอาหารเสริมพวกนี้แหละ เอฟ วัน เอฟ ทู คิดบ่หลับอันนี้ Maekeo บอกในอันน่ะไลน้ำฝนละเก็บบ่หลับบ่หลับเนาะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการออกกำลังกายทุกมื้อเนาะเพื่อว่าจะเฮ็ดให้ร่างกายเฮาฟิตและเฟิร์มขึ้นอีกโดยคนก็สิแตกตัวง่ายเนาะใส่น้ำอุ่นๆเพราะบ่ถ้าจะเป็นน้ำร้อนมาฮอดนี่กาอ่าในการเฮ็ดอาหารออกปลาแดกเนาะออกออกแบบพื้นบ้านพื้นเมืองอีหลีนี่แหละตั้งแต่แม่เฒ่าออกให้กินแต่อย่าง Maekeo อย่างน้อยๆพุ่นแหละจื้อได้เนาะเพิ่นเฮ็ดให้กินแล้วก็จื้อได้ก็เลยว่า ถามเขาเจ้าว่าไทยเวียงว่าเอปลาแดกเฮ็ดแนวใดบ่บ่เฮ็ดแบบไทยเมืองหลวงเนาะไทยเมืองหลวงสิเฮ็ดแบบนี้สำคัญและแม่นเครื่องเคียงมันเนาะอ่าแล้วก็เป็นแบบอาหารพื้นบ้านแท้ๆไปไร่ไปนาไปหัวไปสวนบ่บ่มีหยังกะเอปลาแดกใส่ไข่เนาะแซ่บกะกะกะอย่าสู่เฮ็ดเค็มหลายกะซี่เค็มๆหน่อยนึงก็ได้กินน้อยก็ได้กินหลายคนเนาะกินน้อยแต่ได้กินหลายคนโอเคขอบใจหลายๆที่ติดตาม Maekeo กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม Maekeo เด้อขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย <laughs> โอเค